โหตัดผมทรงอะไรคะเนี่ย
ตัดผมทรงนาหมีค่ะ
ทรงอะไรนะ
นาหมีค่ะ นามิไม่ใช่นาหมี
นาหนี
นามิ
นามิ
ใช่
นามิมันคือตัวอะไรคะ
นามิมันก็คือกบค่ะ
มันก็คือกบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นคนค่ะ เป็นคนค่ะ
เหรอคะ โอ้โห
ถ้าประตูอยากดูว่า ถ้าประตูอยากดูว่าตูก็ไปดูกับหนูเลยค่ะ
เหรอคะโอ้โห
ประตูจบกันไปแล้ว
อ๋อจบไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
อ๋อ มามิมามิคิดเท่าไหร่หัวเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งจุ๊บหนึ่งทีค่ะ
หนึ่งที ว้าวโอ้โห เดี๋ยวว่าตุ๊กจะให้ให้มามิตัดให้ด้วย เอาทรงอะไรดี
เอาทรงป่าเลยค่ะ
เอาทรงป่านะคะโอเคค่ะ